ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ เป็นไปไม่ได้เลย ที่คุณจะใช้วิธีการเดิมๆ เวลาที่เราบอกว่าอยากจะได้ 1 ล้านจากออนไลน์ ก่อนที่จะได้ผลลัพธ์ตรงนี้ คุณจะต้อง take action แล้วก่อนที่คุณจะ take action ก่อนที่คุณจะลงมือทำได้ ก็คือคุณจะต้องมีเป้าหมายก่อน พอคุณมีเป้าหมายนั่นแปลว่าคุณก็จะหาวิธีการเพื่อที่จะทำให้ได้ผลลัพธ์สิ่งนั้น และคราวนี้อะไรที่มันมาหยุดชะงักคุณไว้คำตอบก็คือ mindset นั่นคือตัวแรกสุดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก mindset ก็คือวิธีคิดกรอบแนวคิด เพราะว่าความคิดเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง นี่เป็นเหตุผลที่ว่าเราจึงจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน mindset เป็นอันดับแรก พอเราเปลี่ยน mindset แล้ว เป้าหมายเราจะถูกเปลี่ยนไปด้วย action เราจะทำอะไรที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายนั้น สุดท้ายแล้วเราถึงจะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการถ้าคุณ mindset ใหญ่ ผลลัพธ์ก็จะใหญ่ตามไปด้วย เพราะฉะนั้นความคิดจึงเป็นจุดเริ่มต้น นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องเปลี่ยน mindset ตั้งแต่ตอนแรก